ตรองถึงความผิดพลาดในการจำชื่อตัวละครของตัวเองอยู่นั้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
โอ๊ยทำไมทุกคนตื่นเต้นขึ้นมาทันทีคะ เจมจิ โอ้ยเดินหนีหนูอีกแล้วอ่ะ หนูยังพูดไม่จบเลยเอากล้องแพนหนีไปจากหนูซะงั้น อะไรแฟนคลับหนู
ท้อ ทุกคนหันไปสนใจแต่เจมส์จิ แม้แต่แฟนคลับของญาญ่าเอง เอ๊ะญาญ่าคะ ที่หนูเคยบอกว่า
Message to น้องจิรายุ number one you number 10
แต่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ เจ๊ชักจะเริ่มสงสัยแล้วว่าใคร number one และใคร number 10 กันแน่ คุณผู้ชมค่ะเมื่อคะแนนเสียงของตัวเองลดลงญาญ่าจึงจำเป็นต้องเรียกคะแนนกลับคืนมาให้ได้
เหมือนจังกึมเลยอะมันแดงจังกึม
ยาย่านี่คือพยายามทุกอย่างทำให้เขาสนใจอย่างนี้ใช่ไหมยาย่าคนมารุมยาย่าเต็มเลย
และแล้วเธอก็ประสบความสำเร็จได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นเช่นเดิม แต่หลังจากที่ญาญ่าได้รับความสนใจกลับคืนมาไม่นานผู้ท้าชิงอย่างเจมส์จิก็กลับมาอีกครั้ง
อันข่าวมา
และการกลับมาครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรก
สวัสดีค่ะ
ไอด้าในดวงใจ พี่ยาย่าดีใจมากเลยที่เห็นผมเป็นน้อง
ไม่ต้องเรียกพี่ว่าพี่นะ เรียกว่า เฮ้ย่า เฮ้แมน แป๊บนึงนะ หนูอ่ะไม่กี่เดือนเองค่ะ เรียกว่ายาย่าเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องพี่ยาย่า หน้าหนูเด็กจะตายไป
เจอกันครั้งแรกแววก็มาซะแล้ว เจ๊บอกเลยว่า จับตาดูมหาสงครามครั้งใหม่ค่ะคุณผู้ชม
สงบศึกกันไหม พูดกันดีๆใจเย็นได้ไหม ฉันขอสักที